ที่บ้านบึงชลบุรีเนี่ยชาวบ้านได้แตกตื่นกันเนื่องจากว่าเขาไปเจอหมาเนี่ยไปคาบหัวกะโหลกมนุษย์
โอ้โฮ
เอามาเล่นว่าอย่างนั้นเถอะ
โอ้ย
นี่นะครับเนี่ยกัดเล่นฟึดฟัดฟึดฟัดเนี่ยนะคนก็สงสัยว่าเอ๊ะหัวกะโหลกที่ว่าเนี่ยเป็นของจริงหรือของปลอมไปตรวจสอบแล้วเป็นของจริงฮะ
อืม โอ้
หัวกะโหลกมนุษย์เนี่ยจริงเลย
แล้วใครมาเสียชีวิตตรงนี้ล่ะเนี่ย
นั่นนะสิครับนี่นะครับหน่วยกู้ภัยก็ไปนะไปตรวจสอบนะแล้วก็ไปหยิบหัวกะโหลกที่ว่านี้มาห่อผ้าไว้ก่อนนะครับเนื่องจากว่าชาวบ้านแจ้งว่ามีหมาเนี่ยมาคาบเล่นอยู่ที่บริเวณตำบลหนองอีรุนนะฮะบ้านบึงเนี่ยนะครับเขาก็ยัง ไม่สามารถบอกได้ว่าเป็นหัวกะโหลกหญิงหรือชายนอกจากหัวกะโหลกเนี่ยนะครับยังไปเจอกระดูกคาดว่าเป็นกระดูกขาความยาวก็ประมาณสัก10 นิ้วเนี่ยท่อนหนึ่งอยู่บนพื้นหญ้าใกล้กับที่พักคนงานนะครับซึ่งก็ยังมีสภาพเนี่ยมีกลิ่นคละคลุ้งกลิ่นเหม็นเนี่ยมีอยู่นี่นะฮะสอบถามผู้เจอคนแรกเป็นคนงานที่พบกระดูกบอกว่าเห็นกะโหลกศีรษะคนเนี่ยนะครับเมื่อตอนประมาณสักช่วงตรุษจีนที่ผ่านมานะครับเห็นเพียงส่วนข้างหลังนะคิดว่าเป็นของเด็กเล่นและก็ต่อมาก็เห็นหมาเนี่ยวนเวียนอยู่ใกล้ๆกับจุดนั้นและก็ไปคาบมาเล่นว่าอย่างนั้นนะครับทีนี้กระทั่งเนี่ยวันหลังเนี่ยเจอเนี่ยมีแม่บ้านไปทำความสะอาดแล้วก็มาเจอกะโหลกเป็นกะโหลกมนุษย์จริงๆอยู่บนที่พื้นหญ้าเขาก็เลยเนี่ยให้หน่วยกู้ภัยให้ตำรวจมาตรวจสอบแล้วก็จะเอาไปตรวจอัตลักษณ์สินะครับที่สถาบันนิติเวชนะครับว่าเป็นหัวกะโหลกของใคร
อืม
และถูกฆ่าหรืออะไรยังไงก็ต้องมีการตรวจสอบและก็จะแถลงให้ทราบกันต่อไป
อืมค่ะ